Objem. Prima. Hustota. nen. Elektrina. Fajfa. Hybnosť. Momentám. Rýchlosť. ความเร็ว zrýchlenie <rie> ความเร่ง m e c h a n i ี <ý> z n y p o h การเคลื่อนที่ซ i l a แรง tarcie แรงเสียดทาน คลอตคารอกปาคาคันทักความดันทรานซิสตอร์ซันซิสเตอร์วีคอน กำลังแอล็กตริศแค่นาเป็นเชีแรงดันไฟฟ้ามักเนตแม่เหล็กสตรอยเครื่องจักมโมตรเครื่องยนตน แราโน้มถ่วงทฤษฎีสัมพัทธภาพกระแสะไฟฟ้าไดโอด ความร้อนเีความถี่เเอล็กกทิสีนาบยประจุไฟฟ้าควาร์กคว้าแอนติมโท่า ปฏิสันรีดข้อสสเวตลาโววาคูอัตราเร็วของแสงออปติกาทัศนศาสตร์อุลตราฟิอาโลเวจิอาเรเนียรังสีอันตราไวโอเล Infračervené žiarenie. Infrared. Nezabudnite odoberať náš kanál. Ja ľúmko týtam čomu rau.